กันนะคะทุกคน ว้าว แกงป่านะคะทุกคน แกงป่านะคะ นี่ แกงป่านะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ มีหมูนะคะ มีไข่นะคะ มีมะเขือ ตักใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมรับประทานกันเลยจ้า ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปเจียวไข่เพิ่มกันนะคะทุกคน ตีไข่กันเลย เสร็จเรียบร้อยจ้า ไปทานข้าวกันจ้าทุกคน เสร็จแล้ว พร้อมรับประทานนะคะ ข้าวสวยร้อนๆ ไปเลยจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า